ฮวน เปโดร ฟรานโก หนุ่มวัย 35 ปี จากประเทศเม็กซิโก อดีตชายที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ด้วยน้ำหนักตัวกว่า 1,302 ปอนด์ ราวๆเกือบ 600 กิโลกรัม จากน้ำหนักที่มากมายมหาศาลขนาดนั้นทำให้ชีวิตของเขาต้องดำเนินไปด้วยความยากลำบาก เขาใช้เวลาเกือบ 10 ปี เพราะไม่สามารถขยับร่างกายทำอะไรด้วยตัวเองได้ ต้องมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา ก่อนหน้าที่ฮวนจะกลายเป็นแบบนี้ เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และป่วยเป็นโรคปอดติดเชื้อ ทำให้ชีวิตของเขามีแต่การกินและการนอนเพียงอย่างเดียว จนทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาจนถึงจุดนี้ได้ เขามีอาการป่วยติดตัวมากมาย ทั้งเบาหวาน ความดันปอดติดเชื้อ และต้องสวมใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาอีกด้วย ย้อนกลับไปในปี 2017 ฮวนได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดว่าเป็นชายที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลก แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจสักนิด เพราะคุณหมอบอกว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเขาอาจจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ไม่นาน และด้วยเหตุนี้เองทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนแปลงไป จากการช่วยเหลือของคุณหมอ ฮวนได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด โดยคุณหมอ อันติโอนิโอ คลาตาเนดา ที่เข้ามาวางแผนเปลี่ยนชีวิตให้กับเขา โดยทั่วไปแล้วการผ่าตัดผู้ป่วยโรคอ้วนอาศัยกลไก 3 ประเภท ได้แก่ การผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหารให้เล็กลง การผ่าตัดเพื่อลดการดูดซึมอาหาร และการผ่าตัดอาศัยทั้งกลไกการลดขนาดกระเพาะอาหารให้เล็กลงร่วมกับลดการดูดซึมอาหาร หลังจากผ่านไปเกือบ 3 ปี ฮวนก็สามารถลดน้ำหนักลงได้มากกว่า 60% หรือราวๆ 728 ปอนด์ หรือ 330 กิโลกรัม ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเขาสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องยังใช้เครื่องช่วยพยุงเดินอยู่ ทำกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง เช่นยกแขนรับประทานอาหาร หรืออาบน้ำได้ด้วยตัวเอง เขาเผยว่าชีวิตของผมเมื่อก่อนทำได้แค่ขยับแขนและตื่นนอนเท่านั้น แต่ทุกวันนี้ผมสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น ผมอาบน้ำได้ และเดินไปหยิบน้ำได้ด้วยตัวเองแล้ว การได้เคลื่อนไหวร่างกาย มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก ในลำดับต่อไป คุณหมอวางแผนที่จะผ่าตัดศัลยกรรม เอาผิวหนังส่วนเกินออก ซึ่งจะทำให้น้ำหนักตัวของเขาลดลงอีกราวๆ 200 ปอนด์ หรือ 90 กิโลกรัม ซึ่งจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเขาอย่างแน่นอน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการค้นหาสาระน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ